คำว่าเราไม่ทิ้งกันแท้ที่จริงก็คือ เราไม่ทิ้งกันส่วนพวกมันก็ให้ทิ้งไป ดังนั้นปัจจุบัน ใครชนะผมไม่รู้ครับท่านประธาน แต่ที่รู้แน่ๆ คือประชาชนเป็นผู้พ่ายแพ้ และนับวันผู้พ่ายแพ้กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้วิธีคิดของรัฐบาลนี้ภายใต้การนำและทัศนคติต่อประชาชนของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานที่เคารพครับ หากเปรียบเทียบการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน กับการอุ้มชูนายทุน เราจะทราบได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ารัฐบาลนี้ ให้ความสำคัญกับอะไรสไลด์ครับ อย่างในกรณีการท่าอากาศยาน การประชุมบอร์ดซึ่งมีกระทรวงการคลัง สไลด์ถัดไปฮะ กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบ เมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เพื่อลดค่าเช่าให้กับนายทุนผู้ประกอบการที่สนามบิน สิบเก้ากุมภานะครับณวันนั้นการระบาดยังไม่ได้รุนแรงเลย เหตุการณ์สนามมวยที่ เกิดขึ้นวันที่หกมีนา มาตรการเยียวยาระยะที่หนึ่งเกิดขึ้นสิบมีนา ยกเลิกวีซ่า on arrival สิบเอ็ดมีนา ปิดสถานบันเทิงสิบแปดมีนา ปิดห้างที่กรุงเทพยี่สิบสองมีนา มาตรการเยียวยาระยะที่สองขอสไลด์ฮะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาณวันนั้นถึงเพิ่งจะมีการประกาศเยียวยาให้กับแรงงานนอกระบบ ห้าพัน บาทสามเดือนและช่วยเหลือผู้ประกอบการเบื้องต้นพร้อมกับผู้ประกันตนบางส่วน เห็นไหมฮะ ที่ช่วยนายทุนเนี่ยมาก่อนใครเพื่อน มาก่อนมาตรการของรัฐอีก ส่วนประชาชน ก่อนเหมือนกันนายทุนนี่ช่วยก่อนประชาชนก็ก่อนฮะแต่รอไปก่อน วันที่สิบเก้ากุมภาบอร์ดการท่าอากาศยาน ที่มีกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ ได้มีมาตรการปรับลดค่าตอบแทนให้กับผู้ประกอบการสนามบิน มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามย้อนหลังซะด้วย จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงหกถึงสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเชียวนะครับ ค่าเช่าแบบคงที่นี่ปรับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกสี่ ค่าเช่าแบบเปอร์เซ็นต์งดเงื่อนไขขั้นต่ำ ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาหกห้า เลื่อนจ่ายค่าเช่าหกเดือน สไลด์ถัดไปฮะ ประเมินกันครับว่า มาตรการลดค่าเช่านี้เนี่ยนะครับจะทำให้กำไรของการท่าเนี่ยนะครับสามปีตั้งแต่หกสามถึงหกห้ารวมกันแล้วลดลงถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท ทำให้ราคาหุ้นของการท่าอากาศยานปรับตัวลดลงทันทีในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์คือวันถัดไป ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นความเสียหายที่กระทรวงการคลังต้อง รับรู้ทันทีคือ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท เงินก้อนนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เพราะเงิน สามหมื่น กว่าล้านนี้สามารถเอามาเยียวยาประชาชน ห้าพันสาม เดือนได้ถึง สองจุดสอง ล้านคน ซื้อหน้ากากอนามัยได้ถึง แปดพัน ล้านชิ้น ซื้อชุด พี พี อี ให้กับคุณหมอได้ถึง เก้าสิบ ล้านชุด ซื้อข้าวสารถุงละ ห้า กิโลได้ถึง สองร้อยสิบหก ล้านถุงสามารถแจกได้ทุกครัวเรือน ยี่สิบเอ็ด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ ได้ครัวเรือนละ สิบ ถุงอยู่ได้นานถึง ห้า เดือน สไลด์ถัดไปครับ ยังไม่หมดโปรโมชั่นนะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หลังจากที่ท่านนายกทำหนังสือถึงมหาเศรษฐี สามวันเท่านั้นเลยฮะมีโปรโมชั่นละลอกที่สองออกมาแล้วณวันนั้นประชาชน กำลังทุกข์ยากขอยื่นอุทธรณ์ทบทวนสิทธิ์ แต่ มีมาตรการช่วยเหลือในทุน ที่ประกอบการที่สนามบินละลอกที่สองออกมาแล้ว เงื่อนไขผลตอบแทนที่เพิ่งประมูลไปในปี สองพันห้าร้อย เงื่อนไขผลตอบแทนที่เพิ่งประมูลชนะกันไปฮะไม่ต้องเอามาคิดแล้ว หลังจากหมดโปรโมชั่นในปีหกห้าให้เอาเงื่อนไขของปีหกสองมาใช้ต่อเลย ที่ประมูลกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ ในขณะที่ประชาชนเนี่ยนะฮะกำลังเดือดร้อนทุกข์ยาก เพราะถูก เอ ไอกำมารอตัดสิทธิ์โดยยัดเยียดความเป็นเกษตรกรอยู่ดีๆก็เป็นนักศึกษา นี่ฮะ คือภาพคู่ขนานที่เกิดขึ้น ยังไม่หมดโปรโมชั่นแรกก็ต่อโปรโมชั่นที่สองยาวๆกันไปสองเด้ง ทำให้ผมเพิ่งทราบครับว่าธุรกิจดิวตี้ฟรีปลอดภาษีแท้ที่จริงแล้วยังเป็นธุรกิจ risk free คือปลอดความเสี่ยงด้วย สำหรับเกษตรกรสไลด์ถัดไปฮะ ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ กว่าจะได้รับการเยียวยาก็ต้องรอจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หลังจากผู้ประกอบการธุรกิจที่สนามบินถึง สอง เดือนเศษ คำถามที่เกิดขึ้นในใจของประชาชนเกิดขึ้นทันทีฮะ ทำไมรัฐบาลถึงอยากจะเป็นผู้อุ้มนายทุนขนาดนั้น ทำไมฮะทำไมการอุ้มนายทุนนี่ถึงได้สะดวกรวดเร็วสะดวกโยธินขนาดนี้ ในขณะที่การช่วยเหลือประชาชน ถึงมีแต่การหลอกซื้อเวลาไปเรื่อยๆ ปล่อยให้ประชาชนรอคอยอย่างเลื่อนลอยสิ้นหวัง มีกระบวนการพิสูจน์ความจนงอกขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อหมายให้ประชาชนรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังและล้มเลิกไปเองเพื่อก้มหน้ายอมรับชะตากรรมตามยถากรรม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ